โรงเรียนตากพิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพชั้นนำ เทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง World Class Standard School รุ่นที่ 1 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,733 คน ครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 197 คน ภายใต้การบริหารงานของดร.ภูธนพัฒน์พุ่มไม้ ผู้อำนวยการโรงเรียนตากพิทยาคม นางภัทราพรเนื้อไม้ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายเสรีพรหมแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นายอภิศักดิ์เทียมฉัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ และนางสาวณัฐธิดาทิอุด รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป ก่อนอื่นเรามารู้จักกับโรงเรียนตากพิทยาคม โรงเรียนของชาวจังหวัดตากกันพอสังเขปกันครับ
โห โรงเรียนใหญ่มากเลย แล้วคนหายไปไหนหมดเนี่ย สงสัยเรามาเช้าไป ทำไมแม่ต้องส่งมาเรียนที่นี่ด้วยอะ แสดงว่าที่นี่ต้องมีอะไรดีแน่ๆ อยากรู้จังว่าโรงเรียนนี้เป็นยังไง
นี่โรงเรียนตากพิทยาคมเปิดตั้งแต่พ.ศ. 2443 120 กว่าปีที่เป็นตำนานคนต่างส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่กัน เป็นโรงเรียนใหญ่พิเศษของจังหวัด บริหารโดยผอ.ภูธนพัฒน์ท่านก็พัฒนาอาคารการศึกษาบุคลากรและสถานที่
โห โรงเรียนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอพี่ แล้วผมต้องไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างเหรอครับ
โอเค อาคาร 111 ปี นักเรียนเข้าแถวกันตรงนี้ 115 ปี 119 ปี อาคารใหม่เต็มด้วยเทคโนโลยี ที่นี่ห้องประชาสัมพันธ์ เงี่ยหูฟังข่าวสำคัญ เก็บของที่หายเอาไว้แล้วก็เปิดเพลงธรรมะตอนกลางวัน ห้องเรียนสะดวกสบาย ห้องน้ำสะดวกสบาย ห้องประชุมสะดวกสบาย ห้องปกครองสะอาดสะดวก เฮ้ยครูกาย
นี่พวกเธอมาทำอะไรกัน
ห้องสมุดสะดวกอะ
นักเรียนที่ห้องสมุดเงียบๆหน่อยค่ะ
อ๋อ ขอโทษครับ ต้องขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ห้องสมุดหนังสือก็ดี จะยืมหนังสือก็ฟรี แอร์ก็เย็นดี แต่มีคอมพิวตี เจอหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวมันไม่ลงหรอก
แต่ทำไมเราต้องกระซิบกันด้วย ผมว่าไปคุยข้างนอกดีกว่าครับ เออพี่ว่าแต่มีโครงการห้องเรียนอะไรบ้างนะ ผมลืมไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนพี่เล่าให้ฟัง
มีนักเรียน 2,000 กว่าคน แต่ละคนมีรูปแบบเป็นของตน โรงเรียนก็เลยเห็นก็เลยมีโปรแกรมนี้ให้เลือกตามที่ตัวเองสน STEM โครงการวิทย์คณิตอย่างเท่ กิจกรรมมากมายใครจะเป็นนักวิจัยมาทางนี้เลยครับเพ่ SME ตีแตกคณิตวิทย์อังกฤษสายสุขภาพ ใครจะเป็นหมอเภสัชทันตสัตวแพทย์โปรดทราบ Pre-Engineering โครงการเข้าที่จริงผมขอขิง ได้ใส่เสื้อช็อปไปฝึกงานเหมือนได้เป็นวิศวกรจริงๆ MEP not just about learning ABC we study a wide range of subjects in both Thai and English and you see EIS วิทย์คณิตคอมพิวเตอร์มีสื่อเป็น English ครูสอนให้คิด ให้ได้เป็นได้มากกว่าเด็กวิทย์คณิต SST สายศิลป์ของโรงเรียนเราก็มีสังคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเหมาะกับนักเรียนยุค 5G
แล้วครูที่นี่เขาเป็นยังไงกันบ้างพี่
อ๋อ ครูน่ะเหรอ
นักเรียนหันหน้ามาทางกระดานค่ะ
มีแต่ครูมืออาชีพออกแบบการสอนได้ทันสมัยนักเรียนมีข้อสงสัย ยกมือขึ้นถามครูจะบอกให้จะเป็นวิทย์หรือคณิตอยากจะฟิตฝึกอังกฤษงานประดิษฐ์หรือจะเป็นวิธีคิดทำอะไรตอบได้ชี้ทางออกให้เหมือนครูนั้นเป็นเข็มทิศ
สื่อนวัตกรรมก็มีอยู่มาก อุปกรณ์ขอใช้ไม่ยากอยากจะร่างอยากจะสร้างอยากจะวาดอยากจะคาดก็สามารถหาโอกาสใช้ได้ไม่พลาด กิจกรรม
เราก็มี
เสริมสร้างความสามัคคี
เราก็มี
หรือวิชาการ
เอาเราก็มี
จัดค่ายจัดติวก่อนสอบให้ฟรี
ถ้าผมเรียนจบที่นี่ ผมจะมีโอกาสไปต่อที่ดีๆใช่ไหมพี่
น้องครับ ฟังพี่นะ โรงเรียนเราอะ ผล O-NET Day ได้รับ IQA OBQA เอาเราก็มี และยังมี MOE Award ผ่านมาทุกๆปี ก็ได้รางวัลมาตลอด ผ่านมาไม่นานก็ได้รางวัลพระราชทานที่เพิ่งจะได้เอามาก่อน ตากพิทยา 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 ตากพิทยาคม ตากพิทยา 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 ตากพิทยาคม แรงเรียนอบรมดวงไฟฟ้ากล้าแกล้งดวงคมเพลิงแนวเป็นแสงสว่างส่องทางศึกษาความรู้ความดีมีเกียรติยศปรากฏสาธาร
เป็นประทีปธรรมงามกริยาดวงจิตแจ่มใสสู่วิชานุภาวังโหติชี้แนวดำเนิน เป็นผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญทั้งกายและใจมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมไทยนั่นคือหลักชัยของลูกสีฟ้าตากพิทยาคมพวกเราเรียนดีประพฤติดีและทำงานดีรักสามัคคีรักหมู่พร้อมเพรียงพึ่งพาสุขสม